โอเคมาแล้วนะครับทุกท่านสวัสดีทุกท่านนะครับในเพจแล้วก็ช่อง YouTube มาร์ทบารมีองค์ปู่168แล้วก็เพจมาร์ทพาไปมูนะครับวันนี้นะครับวันดีผมจะพาไปไหว้นะครับปู่ใหญ่แล้วก็อาจารย์แหม่มอยู่ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตตี้อยู่กาฬสินธุ์ครับผมใครเห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนี่นะครับผมก็อยู่หน้าถ้ำนะครับเนี่ยทางเข้าถ้ำทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาเข้าไปไหว้นะครับ ปู่ใหญ่นะครับแล้วก็อาจารย์แหม่มซึ่งเป็นพ่อของอาจารย์น็อตตี้เองนะครับนี่ทางเข้าถ้ำนะครับสวยมากเลยครับ มีน้ำตกด้วยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันนะครับ เราเดินเข้ามานะครับโถงแรกนะครับก็จะเจอนะครับ รอยพระพุทธบาทจำลองนะครับก็จะมีผู้คนนะครับเอาเศษสตังค์นะครับมาวางนะครับเป็นความเชื่อเนาะของไอ้ นะครับ ก็จะมีน้ำตกนะครับสวยมากเลยครับในถ้ำนะครับตอนนี้อยู่ในถ้ำนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปโถงที่สองนะครับ ทุกท่านครับ โถงที่สองนะครับก็จะเป็นนี่นะครับ อาจารย์แหม่มนะครับอยู่ด้านล่างส่วนปู่ใหญ่อยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวเรามานะครับเสี่ยงโชคกันดีกว่านะครับ วันนี้ วันพุธนะครับที่25นะครับ เดือน7นะครับเดี๋ยวเรามาขอโชคกับปู่ใหญ่กันนะครับอ่ะใครที่เห็นคลิปนี้นะครับก็ขอพรไปด้วยกันนะครับ ขอพรไปด้วยกันนะครับทุกท่านโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะมาหมุนลูกปิงปองนะครับ ย้ำว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเอาพี่น้องผมสิหมุนในตัวใดนะครับกะ แล้วแต่ดวงคนนะครับ ผู้ใดมักกะ ลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนแค่2ลูกนะครับไม่รู้ว่าได้ตัวไหนนะ โอเคมาแล้วนะครับทุกท่าน เอาพี่น้องใครเห็นเป็นตัวใดนะครับ ใครเห็นเป็นตัวไหนก็ ตัวนั้นนะครับ โอเคนะครับ เราขอพรนะครับกับอาจารย์แหม่มแล้วก็ ปู่ใหญ่เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับโถงที่3นะครับนี่สวยไหมทุกท่าน นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นปู่ภุชงค์นคราชแล้วก็องค์ย่าทองคำนะครับอยู่ที่โถงที่3เนี่ยบางคนก็มาถ่ายรูปมากราบไหว้แต่ยังไม่รู้ชื่อนะครับว่าท่านชื่ออะไรนะครับ เป็นปู่ภุชงค์นะครับแล้วก็องค์ย่าทองคำนะครับ สวยมากเลยนะครับเป็นถ้ำจำลองนะครับมี ค้างคาวด้วยอยู่ด้านบน บรรยากาศสวยมากเลยนะครับ ด้านข้างนะครับ เราก็เข้ามาถ่ายรูปนะครับมาขอโชคขอลาภกับ องค์ปู่ได้นะครับอยู่ในถ้ำนะครับ โอเคนะครับทุกท่านวันนี้ผมพามาชมบรรยากาศนะครับว่าอยู่ในถ้ำมีอะไรบ้างนะครับก็หลักๆที่เราเห็นเนี่ยแหละครับใครที่อยากจะเข้ามาดูนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยมานะครับก็ แวะมาเที่ยวได้นะครับอยู่ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตตี้นะครับอยู่บ้านโนนสามัคคีนะครับอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับตำหนักเปิดทุกวันนะครับ ใครอยากมาเที่ยวนะครับอยู่ที่กาฬสินธุ์เชิญได้นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยฝากกด Subscribe ด้วยนะครับฝากกดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปหน้าว่าผมจะพาไปมูที่ไหนนะครับส่วนในช่อง YouTube นะครับก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อนะครับสวัสดีครับ